เคล็ดลับของการทำสมาธินะ อย่าบังคับจิต แต่ให้รู้ทันจิตไว้ ทำกรรมฐานไป แล้วจิตเรา หลงไปคิดหรือหลงไปดูหลงไปฟังรู้ทัน หรือมันหลงไปเพ่งรู้ทัน ทำไปเถอะ ตรงที่เรารู้ทันทุกครั้งที่สติรู้ทันว่าจิตหลงไป จิตหลงมันเป็นอุทธัจจะมีกิเลสชื่ออุทธัจจะ เป็นโมหะชนิดหนึ่ง งั้นพอเรารู้ว่าจิตหลงนะจิตหลงจะดับนะ สติเกิดขึ้นทันทีที่สติเกิดขึ้นจิตรู้ก็เกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาจนกระทั่งเราเกิดจิตรู้ขึ้นมา แล้วเราก็จะพบนะ เดี๋ยวก็รู้แป๊บเดียวหลงอีกแล้ว ไม่เป็นไร นะเราก็ทำกรรมฐานของเราต่อไป สังเกตไหมหลวงพ่อเน้นว่าต้องมีการทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งต้องมีเครื่องอยู่ของจิต ถ้าอยู่ๆเราบอกเราไม่มีเครื่องอยู่ นะอะไรเกิดขึ้นในกายคอยรู้อะไรเกิดขึ้นใน เวทนาในสัญญาอะไรเกิดขึ้นจะรู้ลูกเดียว สักพักเดียวนะจิตจะไม่มีแรง จิตจะฟุ้งซ่าน จิตฟุ้งซ่านก็คือจิตกระโดดไปจับอารมณ์นั่นทีกระโดดไปจับอารมณ์นี้ที นะจิตมันทำงานหนักเกินไป นะหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ตลอดเวลามันก็หมดแรง แล้วเราก็ไม่ได้สมาธิ นี้จะไม่ให้จิตมันหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ให้มันหมุนแรงเราก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเรานะมีอารมณ์อันเดียวนี่แหละ แล้วก็รู้ทันจิตเอานะ จิตหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานก็รู้จิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานก็รู้